สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟซ่อนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้พี่ก็จะไปทดสอบ เขาเรียกว่าอัลฟ่าคาโน่นะครับ จากคลิปที่ผ่านมาก็ไปทดสอบเขาเรียกว่าทีเล็ก อัลฟ่าทีเล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การขี่ก็ถ้าอัพ stat เยอะเกินไปก็จะ ขี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบเจ้าคาโน่แบบ stat ดั้งเดิมของมันเลยนะครับ เราจะไม่ เขาเรียกว่าทำ bug ค่า stat ของมันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปทดสอบก็ น้องๆคนไหนสนใจเขาเล่นเซิร์ฟก็ทักลิงก์ Messenger มาพูดคุยขอดูกฎกติกาการรับเข้าเล่นได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็ช่วงนี้ก็เป็นโหมด พี วี อี นะครับ เล่นกันแบบฟาร์มสบายๆกันนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ก็สนใจมาชีวิตรอดเล่นด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ ก็จะมีแพ็ค donate อยู่ประมาณหกแพ็คนะครับ แพ็คขั้นต่ำสุดก็ยี่สิบ wallet นะครับ เพื่อเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะครับ ครับ เดี๋ยวเราคลิปมันจะยาวเราไปเริ่มทดสอบเจ้าคาโน่กันเลยนะครับ มันเป็นอัลฟ่าคาโน่นะครับ ก็ อันนี้นี่เป็น อัลฟ่านะครับ อัลฟ่าคาโน่เหมือนกันนะครับ แต่พี่จะทดสอบตัว dungeon ตัวนู้นนะครับ นี่ก็เป็นทีเล็กนะครับ นี่นะครับ เราทดสอบตัว dungeon ตัวนี้ดีกว่านะครับ ค่า stat ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ค่า stat ดั้งเดิมนะครับ ก็จะได้ damage อยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดสิบสามนะครับ อันนี้พี่อัพ stat ให้มันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองขี่ดูนะว่า stat เดิมๆเลยนะครับ เราจะไม่อัพ speed ให้มันเวอร์เกินไปนะครับ นี่นะครับ ก็เอกลักษณ์ของอัลฟาก็จะมีแสงเรียกว่าเปลวไฟหรือว่าอะไรครับ ขึ้นมารอบๆตัวมันนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ เราเดินลงไปทางนี้ดีกว่านะครับ ก็ ตอนนี้เสียงก็บั๊กไปนะครับ เจอมีหนึ่งตัวนะครับ ก็ damage ก็ พันกว่านี่ก็ปกตินะครับ รู้สึกว่าอัลฟ่า มันไม่สามารถฟาร์มเนื้อได้นะครับ มันกัดตายได้นะครับ มันจะได้ของที่อยู่ในพวกหมีเท่านั้นนะครับ ของที่ drop อยู่ในสัตว์นะครับจะได้อยู่นะครับ แต่พวกเนื้อนี่จะฟาร์มไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่อัลฟ่าทีเล็กมาแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถกัดเนื้อเข้าตัวได้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้พี่ก็ใช้โทรศัพท์ ของ ASUS อาร์ โอ จี Phone ห้า นะครับ ก็ อัพ Android สิบสาม แล้วนะครับ แต่มันก็จะมีบั๊กครับ ตัวเกมไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่นะครับ เกมบางที่ก็สีเหมือนจะแตก พิกเซลแตกอะไรไม่รู้นะครับ เดินไปเดินมาก็เหมือนท้องฟ้าในเกมจะร่วงลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นสีอยู่ไกลๆนะครับ เป็นสีสายรุ้งนะครับ มันบั๊กนะครับ มันเขาเรียกว่า ตัวศัพท์มันอัปเดตไปไกลกว่าตัวเกม ตัวเกมไม่อัปเดตนะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยรองรับนะครับ โทรศัพท์ที่มาเล่น ARK นี่ต้องโทรศัพท์แบบ Android ต้อง สิบสอง ลงไปนะครับ ถึงจะเล่นดีนะครับ ตัวเกมมันก็จะรองรับมากกว่านะครับ น้องๆหลายคนซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่มาเล่น ARK จอดำเด้งหลุดก็มีนะครับ ทักมาถามพี่หลายคนแล้วนะครับ วิธีแก้ก็มีอยู่นะครับ แต่มันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ เราต้องถอยเวอร์ชัน Android ลงไปนะครับ แต่มันก็จะเสี่ยงที่โทรศัพท์จะพังนะครับ อันที่ดีก็ ต้องหาโทรศัพท์รุ่นแบบเก่าๆ สเปคเรือธงที่มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ สองปีที่แล้วก็ได้นะมาเล่นนะครับ ถึงจะแบบ support กับตัวเกมของ ARK นะครับ งานนี้เราซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆบางรุ่นนี่เล่นไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา เอ็งกิโลดูนะครับ การเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้นะครับ อัลฟ่านะครับ มันไม่สามารถฟาร์มเนื้อได้นะครับ นี่นะครับ เราเราลองวิ่งดูนะครับ พี่จะพาวิ่งเล่นประมาณสัก สิบนาทีนะครับ วาร์ปบ่อยๆเดี๋ยวกลัว เขาเรียกว่าแมปไม่โหลดเดี๋ยวภาพแสดงไม่สวยงามอีกนะครับ เดี๋ยวเราไป ตรงนี้นะครับ เราวิ่งไปเลาะไปทางหิมะนะครับ ก็อัลฟ่าก็จะมีแสงเหมือนเปลวไฟออกมาจากตัวมันนะครับ ตอนนี้ก็ ในเซิร์ฟก็มีจำหน่ายแล้วนะ พวกอัลฟ่าต่างๆนะครับ มีอัลฟ่าทีเล็ก คาโน่นะครับ แรปเตอร์นะครับ แล้วก็แรปเตอร์นะครับ แรปเตอร์ลุมนะครับ แล้วก็จะมีโมซาซอร์นะครับ คาโน่อีกตัวหนึ่งนะครับ มีประมาณสี่ตัวนะครับ อัลฟ่าในมือถือนะครับ สำหรับใหม่ๆก็ต้องรออัปเดตช่วงปีหน้านะครับ ที่จริงนี่เขาจะอัปเดตช่วงปลายปีนี้นะครับ แต่เขาก็ได้เลื่อนออกไปแล้วนะครับ เรามาลุ้นรอลุ้นปีหน้าว่าเขาจะอัปเดตช่วงไหนนะครับ เห็นบอกว่าจะอัปเดตแบบของใหม่ๆเข้ามาเยอะอยู่นะครับ อัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ก็รอติดตามนะว่าเขาจะอัปเดตช่วงต้นปีหรือว่าช่วงปลายปีเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะเจอโลกเลื่อนออกไปอีกนะครับ ถ้าอัปเดตครั้งหน้าหน้าโทรศัพท์ทุกรุ่นน่าจะรองรับหมดนะครับ ก็ต้องรออดใจกันนะครับ คนที่อดใจไม่ไหวก็หาโทรศัพท์รุ่นเก่าๆมาเล่นนะครับ ไม่งั้นนี้ก็มันก็จะไม่รองรับนะครับ จิงโจ้นะครับเจอจิงโจ้ด้วยนะครับ ก็การวิ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ เจ้าอัลฟ่าคาโน่นะครับ นี่เราก็พามาวิ่งเล่นหน่อยนะครับ ก็น้องๆสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ กฎกติกาการรับเข้าเล่นก็ต้อง donate หนึ่งแพ็คนะครับ แล้วก็รายงานตัวนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง ชื่อเล่น เพศอายุนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปใบหน้าของตัวเองมาด้วยนะครับ ก็พี่ก็จะดูพิจารณารับการรับเข้าเล่นนะครับ ผู้เล่นเก่าก็สามารถทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ผู้เล่นที่มีประวัติแชทใน เขาเรียกว่า Messenger พี่ก็จะดูนะว่าคนนี้เป็นเล่นเป็นยังไงบ้าง ก็จะตอบรับเข้าเล่นนะครับ สู่กับเต่านะครับ เนี่ยมันไม่สามารถฟาร์มเนื้อได้นะครับ ก็การขี่ก็ดีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกหมาป่าแล้วก็แมมมอสนะครับ แล้วก็ทีเล็กนะครับ เกิดเยอะนะครับแต่นี้ แรดก็พอมีนะครับ ในมอสนับนี่นะครับ นี่นะมันไม่สามารถกัดเนื้อได้นะครับทำเนื้อไม่ได้นะครับ ก็เป็นอัลฟ่านะครับ คนทั่วไปปกติจะจับไม่ได้นะครับ เจอทีเล็กหนึ่งตัวนะครับ ก็วันนี้ก็พามาวิ่งทดสอบเจ้าคาโน่นะครับ ก็การขี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับอัลฟ่าคาโน่นะครับ นี่นะครับก็ อันนี้พี่ก็จับไว้ตอนที่มีเทศกาลดันเจียนนะครับ ก็จะมีสีแสงดันเจียนอยู่ตรงใต้ท้องด้วยนะครับ โอ้ยมามามา โดนมาลุมนะครับ โดนหมาหมู่นะครับ โอ้กัดไม่โดนเลยนะครับ นี่นะมันจะกัดเนื้อไม่เข้านะครับแต่มันก็จะได้ของที่ดรอปจำตามสัตว์นะครับ นี่นะครับก็จะได้พวก ชุดขาวอะไรพวกนี้นะครับ ก็เด้งเข้าตัวในสัตว์เลยนะครับ เอาละนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็พามาทดสอบวิ่งเล่นเจ้าคาโน่แค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดมาเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ สนใจมาเอาชีวิตรอดยาวๆด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ